ชาเขียวช่วยลดน้ำหนักด้วยการลดไขมันสะสม ลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลจริงเหรอครับ
สองประเด็นนี้เป็นเรื่องจริงแต่ไม่ได้เชื่อมโยงกัน อันดับแรกที่บอกว่าชาเขียวช่วยลดการสะสมไขมัน อันนี้เราจะหมายถึงการสะสมไขมันใต้ผิวหนังในหน้าท้อง แต่ในเรื่องลดคอเลสเตอรอลเนี่ยชาเขียวจะมีสารที่ชื่อ EGCG ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการทำงานของเอนไซม์ที่ชื่อ LCAT นำคอเลสเตอรอลแล้วก็ LDL ซึ่งเป็นไขมันเลวไปทำลายทิ้งที่ตับได้มากขึ้น จะทำให้ลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ ซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรงกับไขมันใต้ผิวหนัง ถ้าใช้เหตุผลที่บอกว่าลดคอเลสเตอรอลเพื่อลดน้ำหนักอาจจะไม่ได้
แล้วจริงๆ การกินชาเขียวควรกินยังไงครับ
อยากได้ประโยชน์แบบที่กล่าวมา ปริมาณการกินต้องถึง อาจจะต้องกินอยู่ที่ประมาณ 3-4-5 แก้ว แต่จริงๆแล้วอะค่ะ เราแนะนำแค่วันละ 2-3 แก้วก็พอนะคะ เนื่องจากว่าในชาเขียวยังมีคาเฟอีน แต่อย่างไรก็ตามถึงเราจะกินน้อย ก็ยังดีกว่าไม่กินเลย เพราะเราก็ยังจะได้สารต้านอนุมูลอิสระซึ่งจะช่วยนะคะในเรื่องอื่นอีกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ระวังในเรื่องใส่น้ำตาล ไม่ใส่หรือว่าใส่น้อยที่สุด
และจัดการความคาดหวังให้เหมาะสม
เราจะใช้คำว่าช่วยลดความเสี่ยงดีกว่า เราจะไม่บอกว่าช่วยรักษาโรค ถ้ามีแนวโน้มที่จะเกิดโรค อย่ากินชาเขียวอย่างเดียว ให้ไปพบคุณหมอ ถ้าใครเป็นโรคอยู่แล้วนะคะ ไม่แนะนำว่าให้หยุดยา แต่ถ้าจะกินชาเขียวเนี่ยก็อาจจะทานได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยชาเขียวก็อาจจะมีผลในการยับยั้งการดูดซึมของยาในบางโรค อาจจะต้องไปปรึกษาเภสัชด้วย